สวัสดีครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับ มาเข้าเรื่องในการศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นตัวเลข และจับตัวเลขให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันครับ ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาภะของโลกก็คือตำแหน่งโชคลาภนะครับ คือดาวเสาร์นะครับ ดาวแห่งสุขภาพ ดาวอายุยืนยาวดูตัวเลขเสาร์นี่ครับ อันนี้ดาว ราหูนะครับ ก็คือ ดาวราหูก็คือดาวแห่ง infinity นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวแห่งชื่อเสียงก็คือดาวอาทิตย์ อีกดวงดาวดวงดาวแห่งความขยันขันแข็งดวงดาวดวงนี้ดาวอังคารนะครับ จับ2ตัว3ตัวสุดแต่ท่านถนัด ถ้า จับไม่เป็นอาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ มีการจับคู่ให้เรียบร้อยทั้ง2ตัว3ตัวนะครับ นะครับ add ไลน์ส่วนตัวมาได้ครับ 0636297451 ครับ ช่องทางที่2ลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรบอกมาจากศาลราหูพารวย จะจับมาหาค่ากับข้าวกันนะครับ มาพิสูจน์กับอาจารย์ดูได้ว่าหาค่ากับข้าวได้จริงไหมครับนะครับ เวลาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคก็ขอให้ท่านมีสติ อย่าไปทุ่มอะไรมากมายเอาแค่พอประมาณหนึ่งนะครับ อย่าไปแบบสุดโต่งเลยอย่าเอาเงินในอนาคตมาใช้ ถ้าเผื่อมันพลาดขึ้นมา มันจะเจ็บตัวนะครับ อาจจะครอบครัวพังได้นะครับ เล่นแบบมีสตินะครับ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคให้มีสตินะครับ เล่นพอประมาณหนึ่งเอาแค่หาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อก็เพียงพอแล้วนะครับ ผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาขอแนะนำขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขไปหนงไปไหนก็ปิดมงปิดแมสกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม